ถ้าอาจารย์ไม่เปิดรั้วถ้าอาจารย์ไม่ยอมปลดล็อกกรให้หนู มวลชนตรงนี้พร้อมที่จะเข้าไปใช่ไหมคะพี่น้อง เราจะดันรั้วเข้าไปกันใช่ไหมคะพี่น้อง เราให้เวลาอาจารย์5 นาทีนะคะ5 นาทีจับเวลาเนาะตอนนี้ เที่ยง3 นาทีนะคะ แต่หนูให้เวลาถึงเที่ยง8 นาทีอาจารย์ตัดสินใจกันนะจะโทรหาใครก็โทรจะโทรหาอาจารย์เกศินีก็โทรนะคะรีบโทรนะคะให้เวลา5 นาทีเพราะว่าถ้าอาจารย์ไม่ยอมเนี่ย หนูพูดจริงนะคะว่าหนูดันเข้าไป นะคะอาจารย์รีบคุยนะคะ ที่นี่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะมหาวิทยาลัยที่มีประวัติศาสตร์ทางการเมืองมาตลอดมาในการต่อสู้นักศึกษาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยตลอดมา ตอนนี้อาจารย์เป็นคนขัดขวางนักศึกษานะคะ อาจารย์เป็นคนขัดขวางประชาชน ไม่ให้เรียกร้องเพื่อประชาธิปไตย อาจารย์ไม่รักประชาธิปไตยเหรอคะอาจารย์ อาจารย์สุภสวัสดิ์คะ อาจารย์ไม่รักประชาธิปไตยเหรอคะ อาจารย์รักระบอบอะไรคะเผด็จการหรือเปล่า ถ้าอาจารย์รักประชาธิปไตยเนี่ย หนูให้เวลาอาจารย์ปลดล็อกก่อนให้หนูและพวกเราจะเข้าไปดีๆใช่ไหมคะพี่น้อง เราจะเข้าไปอย่างสงบไม่มีอะไรผิดปกตินะคะจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเราแค่จะเข้าไปใช้พื้นที่สนามบอลแล้วก็ใต้ตึกกิจกรรมนะคะในการให้มวลชนอยู่แล้วก็มีเวทีปราศัยเป็นเวทีรถอย่างเงี้ยค่ะรถแบบนี้ค่ะเล็กๆนะคะไม่ได้ใหญ่เลยนะคะอาจารย์ อาจารย์สุภสวัสดิ์อยู่ไหนวะ อาจารย์อยู่ไหนอะเราเข้าไปได้ยังเข้าไปเลยค่ะพี่น้อง ธรรมศาสตร์ไม่ใช่อาจารย์นะคะพี่น้อง พี่น้องเดินเข้าไปเลยค่ะมวลชนทุกคนเลยเข้าไปเลยค่ะธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเรากลับมา พวกหนูนักศึกษาธรรมศาสตร์วันนี้ตอนนี้หนูกำลังรอพี่ๆมาอยู่นะคะใครที่ยังไม่มาพี่เพื่อนๆใครยังไม่มาพี่น้องคนไหนยังไม่มารีบมานะคะเราจะได้เข้าไปในธรรมศาสตร์ด้วยกันค่ะ ในวันนี้ธรรมศาสตร์ไม่ใช่ธรรมศาสตร์แบบที่เราคุ้นเคย ที่นี่ไม่ได้มีเสรีภาพพลังนี้ต่อไปแล้ว ธรรมศาสตร์ไม่ได้รักประชาชนอีกต่อไปฉะนั้นแล้วนี่เป็นหน้าที่ของนักศึกษาที่ยังมีจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์อยู่ที่จะไปทวงคืนจิตวิญญาณธรรมศาสตร์มาจากผู้บริหารที่รับใช้เผด็จการค่ะ ณตอนนี้ก็เรารอนะคะ แต่ละที่ก็มีกิจกรรมเนาะเต็นท์ก็ณตอนนี้อยากให้พี่ๆน้องๆศึกษาพื้นที่นะคะ เส้นทางว่าณตรงไหนในพื้นที่นี้มีเต็นท์พยาบาลอยู่บ้าง นะคะ มีเต็นท์สวัสดิการเพื่อที่พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เวลา เมื่อคนมาเยอะแล้วเนี่ยจะได้รู้เส้นทางในทันทีนะคะ ถ้าต้องการที่จะ อาจจะมีบาดแผลขึ้นหรือว่าต้องการน้ำต้องการอาหารนะคะ ก็ณตอนนี้อยากให้ศึกษาเส้นทางกันก่อนนะคะ ว่าตรงฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมีเต็นท์พยาบาลอยู่แล้วก็มีเต็นท์น้ำอยู่นะคะขอบคุณมากค่ะ
น้องนุ๊กครับขอทราบหมายกำหนดการที่เราจะเข้าไปในธรรมศาสตร์นะครับว่าใครจะเป็นคนขัดกุญแจหรือจะทำยังไง
ก็ณตอนนี้นะคะรถขนของที่ขนมาจากธรรมศาสตร์รังสิตโดนสกัดค่ะแต่ว่าสิ่งที่เขาเอาไปมีเพียงอย่างเดียวคือหนังสือคำปราศัยวันที่ 10 สิงหาคมที่มีเนื้อหาการปราศัยของหนูของพี่ไม้ของทนายอานนท์แล้วก็ของเพนกวินที่ไปปราศัยไว้ที่ขอนแก่นนะคะเขาเอาไปทั้งหมด 50,000 เล่ม แต่ว่านั่นไม่ใช่สาระสำคัญสิ่งที่สำคัญคือโอเคตอนนี้ของเราขนออกมาได้แล้วนะคะและเมื่อของมาถึงเมื่อไหร่เราพร้อมที่จะเข้าไปในธรรมศาสตร์โดยทันทีค่ะ
ขอเจรจาก่อนครับ นั่งหน่อยนั่งหน่อยรถบาบา ใจเย็นครับใจเย็นครับอย่าดันครับอย่าดันอย่าดัน
อย่าดันครับอย่าดันครับ
อย่าดันนะครับ ขอร้องอย่าดัน
พี่น้องอย่าดันนะคะ
อย่าดันนะครับอย่าดันนะครับอย่าเพิ่งดันครับ
มือลงมือ ลง ไม่มีใครเข้าไปหรอกมือลง ไม่มีใครเข้าไปหรอกมือลง บังก้มหน่อยก้มหน่อย
ไม่ดันครับไม่ดัน
ทางนอกอย่าดัน ก้มหน่อย
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ครับครับ ใช้เวลา10 นาทีนะครับ
ธรรมศาสตร์เหมือนกันนะครับ
ฮัลโหลครับ ญาตินะครับพี่น้องครับใจเย็นๆนะครับ
พี่ครับพี่ ให้นักข่าวก่อนครับให้นักข่าวหน่อย จะได้ไม่เบียด
ก็พี่น้องรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาเปิดประตูให้เรานะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะ
บอกให้พี่น้องใจเย็นนิดนึง
ครับครับครับ ได้ครับได้ครับ
ใจเย็นๆครับพี่น้อง
ได้ครับได้ครับ
ภายในบ่าย
ทันไม่อยู่ครับ
นี้นะฮะผมจะตัดกุญแจอีกครั้งหนึ่ง ได้14 คดีผมไม่กลัวหรอกผมจะตัดกุญแจอีกครั้งหนึ่งจำมาแล้วผมไว้
ให้เข้าแน่ครับครับลุงใจเย็นครับลุงใจเย็นครับ
ถ้ายังไม่เปิดนะฮะ
ลุงครับใจเย็นๆครับลุงครับ
เจอแน่
ครับครับเจรจาอยู่ครับขอเจรจาก่อนครับ โอเค มวลชนเงียบครับมวลชนขอเงียบ
เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยว ครับรอนะครับ
ครับครับ
ใจเย็นๆ
พี่น้องประชาชนคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะตอนบ่ายโมงอาจารย์สุขสวัสดิ์นะคะจะมาเปิดประตูให้เราแล้วรอข้างหน้าแป๊บนึงนะคะ
ตอนนี้
ใจในส่วน
ยึดมาให้ได้หนองลุงเนี่ยหนองกู ไม่ต้องไปกลัวแม่หรอกไม่งั้นก็ต้องทำ
เข้ามาเลยเข้ามาเร็วพี่น้องเร็วอาจารย์ปรีดีอนุญาตแล้ว ข้างบน spy เปล่าครับ spy หรือเปล่า ใช่ spy หรือเปล่าข้างบนน่ะ ไม่มีค่ะ ไม่มี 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 ไม่ต้องตกใจนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ ตรงนี้ทีมงานธรรมศาสตร์ของเราดูแลอย่างเต็มที่ จะไม่มีอันตรายต่อพี่น้องแน่นอนค่ะ จะไม่มีอันตรายต่อพี่น้องแน่นอนค่ะ เชื่อใจหนูนะคะทุกคน
ขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนเชื่อใจในทีมงานของนักเรียนนิสิตนักศึกษาทุกคนที่มาในวันนี้นะครับ เชื่อมั่นในตัวแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม เชื่อมั่นในตัวลุง เชื่อมั่นในตัวผม ตัวแพนกวิน และตัวแกนนำทุกคน รวมถึงทีมงานทุกคน ว่าพวกเราจะชุมนุมกันโดยได้ชัยชนะแน่นอน